สำหรับทิศทางราคาทองคำในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ เราพบว่าราคาเนี่ยเริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาเพิ่มมากขึ้น หลังจากช่วงต้นสัปดาห์ราคาขยับขึ้นไปทดสอบระดับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งระดับดังกล่าวเนี่ยทดสอบในช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และใกล้กับระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์บริเวณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ทองคำได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมหลังจากรัฐบาลกลางจีน มีการประกาศให้รัฐบาลท้องถิ่นระงับการซื้อพันธบัตรของรัฐบาลกลางจีน เนื่องจากกดดันให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรในช่วงที่ผ่านมาปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง สัญญาณและทิศทางดังกล่าวทำให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรของรัฐบาลกลางจีน ในช่วงนี้มีสัญญาณของการเด้งตัวหรือมีการฟื้นตัวขึ้น สัญญาณดังกล่าวกลับเข้ามากดดันราคาทองคำให้เกิดแรงขายทำกำไรสลับเข้ามาเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามวันอังคารที่ผ่านมาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาค่อนข้างจำกัด โดยราคายังคงเคลื่อนไหวทรงตัวอยู่ในระดับสูง ทั้งนี้ทองปิดไปบริเวณ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาประมาณ เจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ระหว่างวันราคายังมีการแกว่งหรือขึ้นไปทดสอบบริเวณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง แต่การแกว่งตัวหรือความผันผวนของราคามีความผันผวนเพิ่มมากขึ้น โดยระดับต่ำสุดของทองคำอยู่บริเวณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ทองคำระหว่างวันวันนี้ได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ ของสหรัฐประจำเดือนกรกฎาคม หากเทียบ year on year month on month พบว่า พี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อทางด้านการผลิต มีสัญญาณของการชะลอตัวลง ซึ่งเป็นปัจจัยกระตุ้นหรือสร้างความหวังให้กับนักลงทุนว่าหากเงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงจริง ก็น่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้ในเดือนกันยายน และอาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อในเดือนพฤศจิกายนและธันวา หากเงินเฟ้อเริ่มลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามแนะนำนักลงทุนนะครับ จับตาดูตัวเลขเงินเฟ้ออีกหนึ่งตัวที่จะเปิดเผยในคืนวันพุธนี้ช่วงหนึ่งทุ่มสามสิบนาที ก็คือดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ เอ่อเทียบ year on year และก็ month on month นะครับ หากมีสัญญาณของการชะลอตัวลงตามสอดคล้องกับ พี พี ไอ ที่มีการลดระดับลงมา จะสนับสนุนกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐได้ค่อนข้างดี ภาพดังกล่าวจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาขับเคลื่อนหรือดันให้ราคาทองคำฟื้นตัวขึ้น นอกจากนี้อยากจะให้จับตาดูสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง แม้ว่าไม่ได้มีพัฒนาการเกี่ยวกับสถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นในระยะสั้น แต่นักวิชาการทางด้านความมั่นคงระหว่างประเทศหรือความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ มีการประเมินว่าในช่วงปลายสัปดาห์นี้หรืออาจจะเป็นวันพฤหัสบดี อิหร่านเองอาจจะมีปฏิบัติการทางการทหารและมีการโจมตีอิสราเอล หากมีการโจมตีในลักษณะหรือในรูปแบบดังกล่าวจริง อาจจะเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับเข้ามา support หรือขับเคลื่อนให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้น แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางยังคงนิ่งๆ ไม่ได้มีสถานการณ์ความรุนแรงเพิ่มเติม ทองคำก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้สำหรับทิศทางทองไทยนะครับ อยากจะให้จับตาค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิด ทางนี้บาทต่อดอลลาร์ในช่วงเช้าวันพุธนี้ มีสัญญาณของการลดระดับลงมาหรือแข็งค่ามากที่สุดในรอบกว่า เจ็ด เดือนนะครับ บาทต่อดอลลาร์เนี่ยหลุดระดับ สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์ลงมา ทำให้ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทย มีสัญญาณของการอ่อนตัวลง ขณะที่ทองต่างประเทศยังสามารถทรงตัวรักษาระดับอยู่ในระดับสูงนะครับ ภาพเงินบาทที่แข็งค่าค่อนข้างมาก และก็แข็งค่าค่อนข้างเร็ว เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้ทองไทยมีการขยับหรือมีการฟื้นตัวขึ้นได้ในระดับจำกัด แต่เวลาทองต่างประเทศลง ทองไทยกลับลงหรืออ่อนตัวลงในระดับที่มากกว่าทองต่างประเทศนะครับ ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนอาจจะต้องเน้นทำกำไรระยะสั้นสำหรับทองไทย และรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้แนวรับสำคัญ จึงทำการเข้าซื้อ ทั้งนี้ YLG ประเมินการเคลื่อนไหวของทองคำในช่วงนี้เป็นการเคลื่อนไหวในกรอบของทิศทาง Sideway Up หากการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองยังเป็นไปอย่างจำกัด หรือราคาสามารถทรงตัวยืนอยู่เหนือแนวรับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ แนะนำใช้แนวรับดังกล่าวเป็นจุดพิจารณาเข้าซื้อ Stop Loss หรือตัดขาดทุนหากหลุด สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เมื่อราคาปรับขึ้นให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง ทางนี้ประเมินแนวต้านระดับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากไม่ผ่านแบ่งขายก่อน แต่ถ้าผ่านได้ไปรอขายที่ สองพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สองสี่แปดสาม เป็น all time high หรือเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของทองคำ ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม เราจะเห็นว่าทองขึ้นไปชนหรือเข้าใกล้ระดับดังกล่าวแล้วมีแรงขายเพิ่มมากขึ้น ในทางตรงกันข้าม รอบที่ทองทำ all time high สองสาม ครั้งที่ผ่านมา เวลาทองมีการทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ มักจะเกิดการพักฐานหรือการอ่อนตัวลง ดังนั้นนักลงทุนจึงเห็นพฤติกรรมของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมา เวลาเขาทำ all time high มักจะมีแรงขายเกิดการพักฐานหรือการปรับฐานในกรอบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถ้าราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นทำ all time high ใหม่ หรือชนแนวต้าน สองพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อยากจะให้นักลงทุนแบ่งทองคำออกขายเช่นเดียวกัน เพราะหลังจากราคาทำ all time high แล้ว จากสถิติพฤติกรรมของตัวราคาทองคำมักจะเกิดการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ดังนั้นก็อาจจะต้องทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง อย่างไรก็ตามสำหรับทองไทยนะครับ ประเมินกรอบแนวรับด้านล่างที่ระดับ หมื่นหกร้อย บาท ถึงระดับ สี่หมื่นสามร้อย บาทต่อบาททองคำ ถ้ายังไม่หลุดระดับ สี่หมื่นสามร้อย บาทต่อบาททองคำ เรายังมองว่าภาพยังเป็นทิศทาง sideway up นะครับ สามารถถือ ทองคำหรือซื้อทองคำทำกำไรระยะสั้นไปรอขายที่แนวต้าน สี่หมื่นหนึ่งพัน ถึงระดับ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ เป็นแนวต้านในส่วนของระดับ All Time High เดิม สองสี่แปดสาม นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าผ่านได้ทองตลาดโลกขึ้นไปที่ระดับ สองพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทองไทยมีลุ้นขยับขึ้นที่ระดับ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ทั้งนี้ต้องบอกว่าทองไทยในรอบที่ผ่านมานะครับ ขึ้นไป All Time High หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ที่ระดับ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ รอบนี้เนี่ยแม้ว่าทองต่างประเทศจะทำ All Time High หรือราคาเข้าใกล้ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์แต่ก็ต้องบอกว่าเงินบาทที่มีการแข็งค่าค่อนข้างมาก ทำให้ทองไทย ขยับหรือปรับตัวขึ้นในระดับจำกัด ก็ประเมินเอาไว้ว่าอาจจะไม่ได้มีการทำ All Time High หรือระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ในรอบนี้นะครับ ดังนั้นใครที่มีการถือทองคำหรือซื้อทองคำเอาไว้ ก็อาจจะมีการแบ่งขายเพื่อเป็นการเล่นรอบ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากความผันผวนของค่าเงินบาทในช่วงสั้น ทั้งนี้สำหรับปัจจัยที่อยากจะให้จับตาเพิ่มเติมในวันพฤหัสบดีนะครับ จะเป็นการเปิดเผยตัวเลขยอดค้าปลีก และก็ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ ซึ่งเป็นมาตรวัดภาพรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ซึ่งแนวโน้มหรือทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีโอกาสถดถอยหรือชะลอตัวลง หรือเข้าสู่ภาวะ recession นะครับ ยังคงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังคง support หรือประคับประคองราคาทองคำตลาดโลกเอาไว้นะครับ ให้จับตาดูภาพของยอดค้าปลีก และก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ถ้าสะท้อนทิศทางเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ก็มองว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับเข้ามา support หรือพยุงราคาทองคำไว้ แต่หากตัวเลขออกมาดีนะครับ คนขอรับสวัสดิการการว่างงานน้อย และคนซื้อ และยอดค้าปลีกมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เรามองว่าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะมีสัญญาณดีขึ้นหรือกระเตื้องขึ้น ปัจจัยดังกล่าวก็อาจจะกลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง และนักลงทุนท่านใดเนี่ย ถ้าอยากจะเทรดทองคำหรือออมทองคำนะครับ YLG Bullion International ก็มีแอปพลิเคชัน GetGo ซื้อง่ายขายครบจบในแอปเดียวก็ลองดาวน์โหลดมาใช้บริการดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ